ขายบ้านออกไว ดึงดูดลูกค้าทำแบบนี้ คุณอยากขายบ้านที่คุณลงทุนหรือซื้อมาไว้ ให้มันออกไวๆไหมคะทำตามนี้เลยค่ะ รับรองขายออกไวลูกค้าทักมารัวๆ สิ่งที่คุณต้องทำนะคะ กลับไปลองดูซิว่าบ้านหรือคอนโดที่คุณอยากจะขายค่ะ เขามีจุดเด่นอะไร เอาแบบนี้นะ ขอ 3 คำ 3 จุดเด่นที่อยู่ในบ้านหลังนี้ เช่น ทำเลดีใกล้สวนส่วนกลาง หน้าบ้านกว้างจอดรถได้ 2 คัน หรือมีลานอเนกประสงค์ใช้งานได้หลากหลาย คุณลองไปดูสิคะว่าบ้านของคุณนะคะ มีจุดเด่นอะไร ขอ 3 อย่างนะ ไม่ต้องเยอะ แล้วเอาจุดเด่นนั้นมาทำการโปรโมทเลย สิ่งที่คุณควรทำนั่นก็คือเวลาที่พาลูกค้ามาแล้วอะค่ะ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณมีของดีอะไร อย่าลืมเอ่ยปากบอกเขาด้วย เพราะบางทีลูกค้าเขามาใหม่เขายังไม่เห็นจุดเด่นนั้น คุณนั่นแหละค่ะที่เป็นเจ้าของ คุณนั่นแหละค่ะที่รู้ว่าของดีของคุณคืออะไร ช่วย present และบอกให้เขารู้ด้วย เมื่อคุณอินกับข้อดีของบ้านหลังนี้ เวลาที่คุณขายลูกค้าจะรู้สึกถึงความตั้งใจจริงที่คุณทำบ้านนี้ขาย และขายได้ออกง่ายไวแน่นอน สรุปนะคะ อยากขายบ้านออกไวดึงดูดลูกค้า ดังนั้นพูดถึงการดึงดูดถามหน่อยว่าบ้านของคุณนะคะมีจุดเด่นดึงดูดอะไร ตอนนี้กลับไปคิดเลยนะ เอา 3 ข้อพอ เอาแบบเจ๋งๆ โดนๆ 3 ข้อนั้น และเสร็จแล้วเวลาที่คุณเห็นแล้ว หน้าที่ของคุณคือการถ่ายภาพ และบรรยายเวลาลงประกาศ ให้เห็นถึงจุดเด่นนั้นเป็นลำดับที่ 1เช่น บ้านของคุณลานหน้าบ้านเป็นจุดเด่นจอดรถหลายคันจุดเด่น เวลาลงโพสต์ประกาศเอารูปนี้ก่อนถ่ายให้สวยเอาเป็นรูปแรก ต่อมาเวลาที่ลูกค้ามาเยี่ยมบ้านของคุณจริงๆ มาดูของจริง ช่วยเอ่ยปากโฆษณา พูดถึงจุดเด่นที่คุณรู้สึกที่คุณอินกับมัน ให้ลูกค้าสัมผัสถึงด้วยนะคะ แล้วแบบนี้ค่ะ ลูกค้าจะวางจองได้ไม่ยาก นี่เป็นเพียงเคล็ดลับเล็กๆ ที่ครูฝนแอบมาบอกคุณนะคะ มันมีความลับอีกมากมายอยู่ในคอร์สสุดยอดนักขายขยายตัวบนโลกออนไลน์ คอร์สนี้ครูฝนไม่ได้สอนให้แค่คุณมาขายบ้านได้นะครูฝนสอนให้คุณเป็นเอเจนต์ให้รู้ว่าเวลาที่เราจะทำตัวยังไงวางตัวยังไง ให้ลูกค้ากล้ามาฝากบ้านขายกับคุณ และสอนถึงกลยุทธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะทำการทำภาพขาย การทำโพสต์ขาย การทำสื่อ คลิปวิดีโอ ที่จะทำให้ดึงลูกค้าจากโลกออนไลน์มาซื้อทรัพย์ของคุณ ไม่เพียงเท่านั้นนะ ยังให้ถึงเกร็ดเคล็ดลับ เพราะคุณรู้ว่าลูกศิษย์ครูที่มาเรียนทุกคนเนี่ยอนาคตคุณจะไม่ได้ใช่แค่เป็นเอเจนต์หรือคนขายบ้าน คุณจะเป็นนักลงทุนด้วย วิธีคิดของการเป็นนักลงทุนเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าอยากจะเริ่มต้นแล้วนะคะทัก LINE @SITUMFON บอกเขาว่าต้องการเรียนคอร์สสุดยอดนักขายขยายตัวบนโลกออนไลน์ แล้วพบกันนะคะ